สวัสดีวัยรุ่นที่ชอบออกกำลังกายทุกคนนะครับผม Teepafit ครับผม วันนี้เนี่ยก็มีคำถามเพื่อนๆมาเยอะมากเลยครับผมก็มีอุปกรณ์สักสองชิ้นนะครับที่เพื่อนๆถามกันมาบ่อยมากเลยอุปกรณ์สองอันนี้เนี่ยคืออะไรเนี่ยเราไปหาคำตอบกันเลยนะครับผมไปไปหากัน อ๋อไม่ใช่หาแบบนี้ใช่ไหมอุปกรณ์สองอันนี้นะครับผมก็คือที่รัดข้อมือข้อเท้านะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอยากจะลอง sample ให้เพื่อนๆดูนะครับผม มีเพื่อนมาด้วยครับวันนี้ <laughs> ก็ อย่างนี้ครับผมก็ เอา เนี่ยครับ ใส่ข้อมือตัวเองนะครับมีตีนตุ๊กแกนะครับผม สองอันนะครับผมแต่ผมเนี่ยจะเล่นอ่ากล้ามเนื้อช่วงขาให้ดูนะครับผมเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้ก็ร้องจัง <laughs> ครับ อ่าผมก็จะผูกกระสายให้นะครับผมปึ๊บ นี่ ปุ๊บ นี่นะครับนี่คือประโยชน์ของมันนะครับผมในเรื่องของการเอามาใส่ข้อมือข้อเท้าแล้วก็เล่นนะครับผม นี่ก็จะได้เก่งสะโพกมากเลยนะครับ โอเค หรือว่าจะมาใส่ข้อมือก็ได้นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ ครับหรือว่าจะเป็นที่รัดข้อมือนะครับผมผมก็อาจจะเอามาเล่นพวกไหล่หลังอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าอาจจะ ให้มันรัดให้แน่นกว่านี้แต่ว่าผมก็เอาไว้ใช้สำหรับแบบ มาจับอย่างนี้นะครับผม รีวิวคร่าวๆสำหรับอุปกรณ์สองอันนี้นะครับที่เพื่อนๆถามกันมาบ่อยนะครับผมไว้ผมมีคลิปรีวิวอันอื่นหรือว่าเพื่อนๆมีคำถามใส่ยังไงผมก็จะมาทำรีวิวไว้เพื่อนๆดูนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมคาเมฟิตเดี๋ยว Teepafit นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เหงื่อแตก